ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น. on air ทาง NBT 2 HD และออนไลน์ NBT Connect YouTube Facebook TikTok นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์ด้วย เช่นเดิมฮะวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ที่สำคัญฮะเพิ่งจะผ่านปีใหม่ไปไม่กี่วันเอง
ครับผม
ดูเหมือนว่าช่วงปีใหม่ทุกจังหวัดยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่ม
เพิ่ม นั่นนะ
แล้วที่สำคัญคนในจังหวัดโอ้โหเม็ดเงินสะพัดมากอาจารย์
นะฮะ
ล่าสุดนะฮะคุณมณพรเจริญศิลป์มนตรีช่วยบอกว่าเรื่องของจำนวนเที่ยวบินในช่วงปีใหม่เนี่ย27 ธันวาถึง 2 มกราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปกติแสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ย เข้ามาเที่ยวมีเที่ยวบินรวมประมาณ 18,782 เที่ยวบินนะฮะเฉลี่ยวันละ 2,683 เที่ยวบินสูงขึ้นจากปีก่อน 18% อาจารย์
นะก็
โอ้โห
แปลว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วคนไทยก็เที่ยวในประเทศมากขึ้นนะครับ นะฮะส่วน
นี่ฮะ เที่ยวบินท่าอากาศยานที่มีการบินเข้าออกสูงสุดนะฮะ
คุณ
ภูเก็ต วันละ384เที่ยวบินอันนี้เป็นตัวเลขเฉลี่ย
ครับผม
รองลงมาคือเชียงใหม่อากาศดี
โอ้โหครับ
นี่นะฮะ 203
อันนี้คนไทยก็ไปกันเยอะ นะฮะท่าอากาศยานสมุยนะครับ 77เที่ยวบินกระบี่72เที่ยวบินตามลำดับนะฮะ
ครับ โอ้โห
ส่วนทางวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็บอกว่าสำหรับ ปริมาณเที่ยวบินระหว่างประเทศนะฮะก็เติบโตขึ้นนะครับ
ครับ
โดยอันดับหนึ่งเลยพิเศษจีน
โอ้
269 เที่ยวบิน
เนี่ย
นะครับต่อวันนะฮะ สิงคโปร์นะครับเฉลี่ย99เที่ยวบินอินเดีย95เที่ยวบินมาเลเซีย92เที่ยวบินฮ่องกง75เวียดนามก็มาเที่ยวไทยเยอะนะ 69เที่ยวบินญี่ปุ่น61เที่ยวบินเกาหลีใต้59เที่ยวบินไต้หวัน52เที่ยวบินกัมพูชา44เที่ยวบินนะฮะ
โอ้ เนี่ยเรามีตัวเลขแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
โอ้โห
ติดใจประเทศไทย
โอ้ต้อง
ที่สำคัญ
ช่วยกันสนับสนุนละฮะ
อินเดียอาจารย์นี่อินเดียมีข้อสังเกตเพราะว่าอินเดียเนี่ยเข้ามาเฉลี่ยวันละ95เที่ยวบินเพิ่มขึ้น
จากเดิมเนี่ยเยอะเลย
ร้อยละ 17อ่ะ
ครับผม นะอินเดียก็มีสตางค์นะครับก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้แล้วเมืองไทยค่อนข้างเที่ยวง่าย
เกิดอะไรขึ้น ครับ
นะครับต้องยอมรับว่าการตอบรับต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติของคนไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นมิตร
แล้วที่ ครับที่สำคัญฟรีวีซ่า
ครับผม อันนี้แหละง่ายสุดเพราะว่าอินเดียเนี่ยต้องขอวีซ่าเกือบทุกที่ที่ไป
นี่มีผลเลยมีผลเลย แล้วกลายเป็นว่าฟรีวีซ่าเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเยอะ
ใช่ฮะนะครับอันนี้
ไปดูเชียงใหม่หน่อยไหม
ได้ครับผม
เชียงใหม่เนี่ยได้ข่าวว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาโอ้โห คนล้นหลาม
คนล้นเลยนะฮะครับผม
คนเชียงใหม่ยิ้มอ่ะของขายดีเป็นเทน้ำเทท่าธุรกิจการท่องเที่ยวกลายเป็นบูมไปเลย
ครับผม นะฮะแล้วก็สอดคล้องกับท่านนายกน่าจะขับเคลื่อนต่อโดยต้องการไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า low season ละจะทำยังไงที่จะกระตุ้นให้เที่ยวได้ทั้งปี
เที่ยวได้ทั้งปี อ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับทางผู้ว่าเชียงใหม่นิดนึงครับผู้ว่านิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าเชียงใหม่ดูกันว่าเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนี้จะทำยังไง
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เสกสมครับอาจารย์วิโรจน์ครับผมนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร
ครับผม
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โห ครับผม
ครับ เชียงใหม่เป็นไงฮะช่วงปีใหม่ครับเห็นบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเกือบทุกที่
เต็มล้นหลามแน่นขนาด
อืม
คือต้องบอกกับทุกที่นี่ใช้คำถูกต้องครับพี่เสกครับคือเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่อาจจะมีลักษณะไม่เหมือนกับเมืองอื่นก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแน่นในเมืองหรือเฉพาะจุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญ
อืม
แต่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ทั้ง 25 อำเภอเนี่ยจะ มีจุดขายมีจุดที่นักท่องเที่ยวหรือคนที่เขาตั้งใจมาเนี่ยเขาวางแผนมาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเนี่ย กระจายไปทั้ง 25 อำเภอแล้วก็แทบทุกดอยแทบทุก
อืม
ตัวเมืองหรือแทบทุกสถานที่สำคัญครับ
ครับ
เรามีการกระจายตัวทั่วถึงครับ
ครับ
ครับผมตัวนี้สำหรับปีนี้ท่านคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้การท่องเที่ยวที่เชียงใหม่บูมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
เออ เออ
ถ้าไม่คิดอะไรนะครับคนก็จะบอกอากาศดี
เออเออ
ปีนี้อากาศหนาวได้ครับ
เออ
ครับผม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ เรากังวลกันตั้งแต่ตุลาคมน้ำท่วมเนี่ย
น้ำท่วม
อ่า
เราจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
ครับ
ช่วงขายช่วงไฮช่วงพีค
อืม
แต่ถ้าเราเคลียร์บ้านเมืองไม่เสร็จเนี่ย
เออใช่
ถึงแม้อากาศจะดีเขาก็ไม่มานะ
อืม
ก็
ครับผม
อืม
เป็นสิ่งที่รัฐบาลท่านห่วงใยนะครับ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านห่วงใยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านห่วงใยก็สั่งการให้ผม นำพาทุกภาคส่วนเนี่ย เคลียร์เมืองให้เสร็จผมก็ปฏิบัติการจบภายใน
อืม
สิ้นตุลาก็ 21 วันจบนะครับโคลนทั้งเมืองขยะกองทั้งภูเขาแล้วก็ล้างบ้านล้างเมือง
อืม
ให้จบในที่ที่
อืม
สามารถเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนได้แล้วก็
ครับผม
ทำการบอกทั้ง PR ประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อย
อืม
ว่าเราพร้อมระดับไหนจนกระทั่งถึง 100% นะครับ ก็ ทำให้คนเนี่ยมั่นใจในความพร้อมของเชียงใหม่แล้วก็เข้าเมืองเชียงใหม่ในระดับสูงเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นระดับที่สูงที่บอกว่าเที่ยวบิน200กว่าเที่ยวเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน
โอ้โหเป็นมา
อ๋อ
แล้วก็
อย่างต่อเนื่อง
จนถึงเนี่ย ถึงปีใหม่เลย2 เดือนติดเนี่ยเราไฮมาตลอด
อ่าฮะ
อืม
ก็คนเข้าเฉพาะสนามบินเนี่ยวันหนึ่งเฉลี่ย 30,000 กว่าคน
โอ้
อันนี้คือไฮของสนามบินเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ไม่รวมทางถนนซึ่งมากกว่านี้เป็น10 เท่าวันละหลายแสนคน
ครับผมคนไทยเที่ยวเยอะไหมครับท่านผู้ว่าครับ
นะครับ เยอะมากครับต้องบอกว่าเพิ่มขึ้น ทุกสัดส่วนทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวไทยซึ่งเชียงใหม่เนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวชาวไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็มั่นใจแล้วก็เดินทางเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่เนี่ยต้องบอกว่าคนอยู่เชียงใหม่เป็นล้านคนหลายล้านคนนะครับ
ครับผม
ที่มาเชียงใหม่ก็แน่นแต่ว่าเราก็บริหารจัดการให้เกิดการกระจายตัวไม่กระจุกตัวในที่ใดที่หนึ่งจนแน่นขนาดเกินไปครับ
ครับผมรบกวนสอบถามอีกความเป็นห่วงครับเพราะว่าทุกท่านก็คงอยากจะไปเที่ยวแหละแต่เราเริ่มเห็นประเด็นเรื่องปัญหาค่าฝุ่น
อืม อ่าอ่า เออ
ที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นไม่ทราบว่าเชียงใหม่ณตอนนี้เป็นอย่างไรและมีแผนรับมือ
อ่ายังไงบ้าง
นะครับกับฝุ่นยังไงบ้างครับผม
ฝุ่นเนี่ยเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยหนึ่งปัจจัยภายในคือเผากันเอง
อ่า
สองปัจจัยภายนอกคือฝุ่นที่ลอยเข้ามาจากข้ามแดนนะครับจากเพื่อนบ้าน
ครับ
ในส่วนปัจจัยภายในเผากันเองเนี่ย ของเชียงใหม่เนี่ยยังถือว่าเล็กน้อย
อืม
นะครับหลายๆที่ไม่มีเผา ก็มีลักลอบมีไหมมีครับแล้วก็ถามว่ามาตรการห้ามผมก็ประกาศว่าห้ามเผา
ครับ
ตั้งแต่1 มกราคมเป็นต้นไปจนถึง 15 พฤษภาคมนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือการห้ามแต่การฝ่าฝืนมันมีอยู่แล้วล่ะเราก็ ไปแสวงหาความร่วมมือ
อืม
ไปห้ามไปบังคับใช้กฎหมายหรือไปแบบจัดการการเผาควบคุมควันให้ดีขึ้นอันนี้คือมาตรการภายในณวันนี้ยังไม่ใช่ปัญหาครับ
อืม
ครับ
ยังถือว่ายังน้อยแต่ถามว่าลอยมาจากเพื่อนบ้านมีไหมมีครับ
อืม
ครับผม
แต่มีเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะที่เชียงใหม่มันก็มีทุกภาค
ครับ
ตั้งแต่ภาคเหนือทั้งทุกจังหวัดแล้วก็วันนี้ไปถึงภาคกลางเนี่ยหนักกว่ากรุงเทพหนักกว่าเชียงใหม่อีก
อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ย พี่น้องประชาชนเขาก็รู้ว่ามันมีทั่วไปหมดแต่ทำอย่างไรนะเมืองนั้นที่เขาจะไปเนี่ยจะมีมาตรการที่เขาจะมั่นใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในสุขภาพ
ครับ
อันนี้สำคัญจะหายใจสะดวกอย่างน้อยเราต้องไม่เผาเองก่อน
อืม
นะครับเชียงใหม่ให้ความสำคัญตรงนี้
ครับครับผม
ซึ่งณขณะนี้ผมถือว่ายังคุมได้อยู่ครับ
กรณีที่พบเนี่ยฮะท่านผู้ว่าพบว่ามีการเผายังต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนำไหมฮะหรือว่ายังต้องใช้วิธีการพูดคุยกันก่อนปรับความเข้าใจกันก่อน
กฎหมายเนี่ยประกาศบังคับใช้เลย
อืม
ก็คือเพื่อตอบโจทย์บางคนที่จะบอกว่า
อ่า
ราชการอ่อนแอหรือเปล่าไม่จริงจังหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ผมประกาศใช้เลยนะครับว่า1
อืม
มกราไปแล้วเนี่ยขอให้ห้ามเผาเลยนะ
อืม
ถ้าเผาเนี่ยมันมีความผิดตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ใช้แต่ไม้แข็ง
อืม
เราก็เดินหน้าเข้าหา
อืม
กลุ่มเป้าหมายซึ่งเขาจะฟังหรือเขาจะไม่ฟังหรือเขาจะฟังน้อยแต่แอบทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
เขาก็คือประชาชนของเราเลยแหละเราก็ไปเดินหน้าเข้าไป ช่วยเขา
ครับ
เจรจากับเขา
อืม
จะบอกว่าเกลี้ยกล่อมหรือแสวงหายื่นทางเลือกยื่นข้อเสนอให้ผมก็ทำ
อืม
นะครับ ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับเนี่ยเดินเข้าไปหากลุ่มเป้าหมายที่ตั้งใจเผาอยู่นะ
อืม
ครับผม
บอกไม่เผาได้ไหม
อืม
จะให้ช่วยอะไรไหม
ครับ
นะฮะก็จะช่วยทุกวิถีทางจน
รบกวนสอบถาม
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับเปลี่ยนไปเยอะ
ท่านผู้ว่านิดเดียวครับผมความช่วยเหลือที่เขาต้องการเพื่อนำไปสู่การหยุดเผาสำหรับชาวบ้านโดยทั่วไปขอเป็นข้อมูลนะครับคือเขาต้องการอะไรครับท่าน
อ่า
อย่างแรกเลยการเผาเนี่ย มันคือการ กำจัด สิ่งที่ไม่ต้องการไม่ว่าจะเป็น
อืม
เศษพืช ตอซังเปลือกข้าวโพดหรือขยะก็แล้วแต่
อืม
มันคือการเผาที่แทบไม่มีต้นทุนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ขีดการเดียวเพราะฉะนั้นก็ความ
อืม
มันคือความสะดวก
อืม
อืม
เอาง่ายเขาว่าไม่มีต้นทุนลดต้นทุนเราก็หยิบยื่นให้เขาอย่างเช่นอย่างปีที่แล้วลองมาละปีนี้จะทำต่อไป
อ่า อ่า
เราก็รู้ว่าช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเสร็จแล้วแล้วก็มกรากุมภาเนี่ยก็จะเผาอะไรเผาตอซังในนา
ครับ
เพื่อที่เขาบอกเขาไม่ต้องไถ
อืม
ค่าไถมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
เราก็ยื่นมือเข้าไปบอก หนึ่งไถได้ไหม
อืม
ขอเลยช่วยกันนะเพื่อที่ลมหายใจของทุกคนจะได้สะอาด คนเชียงใหม่ก็น่ารักครับช่วยกันเกินกว่าครึ่ง 50% เนี่ยไถด้วยตัวเอง
อืม
อันนี้เป็นการตอบโจทย์ว่าเราจริงจังหรือเปล่าเราจริงจังครับเขาก็ร่วมมือกับเราอีก 50% บอกฉันไม่มีรถไถ ไม่มีรถไถผมก็หาให้ครับ ให้ทุกพื้นที่หารถไถให้ เติมน้ำมันเองไหวไหมถ้าไหวก็ให้เขาเติมไปก็หายไปอีกจำนวนมาก
อืม
ก็จะมีสุดท้ายแหละที่แม้เอารถไถไปให้แล้วเขาก็มีน้ำมันเติม อันนี้เราก็ช่วยครับไม่เป็นไร
โอ้โหนะฮะ
เออ
ทำให้ก็ได้นะครับก็ลดการเผาไปปีแล้ว
ทีนี้ ครับผม
2-3 แสนไร่
อืม
อืม
นะครับข้าวโพดสีเสร็จเคยจุดไฟไม่กี่ก้านเดียวเผาทั้งกองลุกไหม้กันทิ้ง3 วัน 7 วัน hotspot ขึ้นไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยจุด
ครับ
เราก็ใช้วิธีขนออกมาทำอะไรได้บ้าง
อืม
อัดก้อน
อืม
เป็นเชื้อเพลิง
อืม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 
อัดก้อนส่งไปเลี้ยงวัว
ครับ
ในสหกรณ์โคนม
อืม
หรือเอาขึ้นรถเลยเอาไปทำปุ๋ยหมักกองเท่าสนามฟุตบอล
อืม
ไม่รู้กี่สนามผมก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ความตั้งใจของทุกหน่วยในเชียงใหม่ที่เราตั้งใจที่จะลดการเผาที่แบบเอาง่ายก็ว่าลดต้นทุนโดยไม่ได้แต่ไปไล่จับเขา
อืม
เราใช้วิธียื่นมือ เดินเข้าไปหาเขา
อ่า
นะครับว่าช่วยกันเถอะนะครับมันเป็นปัญหาของทุกคน
ครับ
มันไม่ใช่ว่าจุดไฟแล้วคนอื่นเดือดร้อนฉันไม่เดือดร้อนสุดท้ายคนจุดก็เดือดร้อนอยู่ดีครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือการทำความเข้าใจซึ่งได้ผลมากครับ
ครับผู้ว่าถามนิดนึงอ่ะคือเชียงใหม่เนี่ยพยายามแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นมาหลายปี แล้วก็ดูเหมือนว่าสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ตอนท่านมาอยู่เนี่ยท่านทำยังไงคนถึงเข้าใจว่าเฮ้ย มันถึงเวลาแล้วคนเชียงใหม่ต้องร่วมมือกันเพราะไม่งั้น การท่องเที่ยวก็ดีคนในพื้นที่ก็ดีได้รับความเดือดร้อนอันนี้คุยกันนานไหมฮะแล้วคุยกันยังไงฮะ
เราคุยกันต่อเนื่องตลอดปีนะครับ เราทำให้เห็นถึงความร่วมมือว่าไม่ว่ากับคนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวหรือภาคเกษตร หรือภาคทำอะไรหาของป่าเนี่ยจะเอาง่ายเขาว่าไม่สนใจใครเนี่ย ว่า ทุกคนมันกระทบถึงกันหมดอย่างแรกเลยสุขภาพ
อืม
คนทั้งเชียงใหม่2 ล้านคนเนี่ยผลกระทบแน่นอน นะครับเผาไปคนไม่มาเที่ยวภาคท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับภาคเกษตร ไม่เผาแล้วแต่กลุ่มอื่นเผามาก็ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้น ทั้งคนในเมืองและคนในเกษตรคนที่หากินกับป่า ต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือลดการเผา
อืม
และต้องกล้าที่จะตั้งเป้าว่าวันหนึ่งเชียงใหม่จะไม่มีการเผาแม้แต่วันเดียว
อ่า
มันอาจจะไกลเกินฝัน
ครับ
แต่เราก็ต้องตั้งเป้าสูงต้องกล้าวันนี้อาจจะถูกด่านะเพ้อเจ้อหรือเปล่าแต่ถ้าไม่กล้าตั้งอย่างนี้
อืม อืม
ยังบอกอนุญาตให้เผาวันนี้วันนี้วันนี้ไม่อนุญาตผมก็บอกทุกท่านว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ธรรมชาติที่สวยงามที่สุดเราไม่ควรมีการเผาแม้แต่วันเดียวไม่ว่าด้วยเหตุใดๆก็ตาม
อ่า ครับ
เราควรมีการจัดการเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นเศษพืชกิ่งไม้ใบหญ้าหรือขยะต่างๆในชุมชนเนี่ย
อืม
เรามันต้องมีวิธีอื่นที่จะจัดการโดยไม่ต้องใช้ไฟ
อืม
อันนี้คือตั้งเป้าสูงวันนี้ยังไปไม่ถึงครับ
ครับ
แต่เราจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสักวันเชียงใหม่จะต้องไม่มีการเผาแม้แต่วันเดียวอันนี้คือการขายจะบอกขายฝันผมก็ยอมรับแต่มันเป็นการขายฝันที่ทุกคนก็ปรารถนาจะให้เกิดขึ้น
ตั้งเป้าไว้ ครับผม
ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาคท่องเที่ยวเขาก็ยื่นมือเข้าไปช่วยภาคเกษตร
อืม
ช่วยรับซื้อ ผลิตผลที่เป็นพืชยืนต้นในราคาที่ดีขึ้นประกันอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ครับ อืม
ที่ต้องเผาทุกปีครับ
ครับ
อันนี้ก็มีความคืบหน้าครับ
ครับ
ทีนี้รบกวนสอบถามท่านผู้ว่าต่ออีกนิดหนึ่งนะครับก็คือ
ครับผม
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าโอ้โหมันบูมขนาดนี้ไม่มีแล้วล่ะสิ่งที่เรียกว่า
เออ
low season
อืม
ทีนี้ทางจังหวัดทำยังไงต่อฮะถ้าอากาศหนาวมันเริ่มลดลงอากาศอุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้น
เออ ทำให้เที่ยวได้ทั้งปีอ่ะ
ทำเที่ยวทั้งปีทำได้ยังไงครับผม
เออ
เป็นความตั้งใจของผู้ประกอบการภาคธุรกิจท่องเที่ยวและทุกส่วนราชการ
อืม
ที่ได้รับการหนุนจากรัฐบาลให้ทำ เชียงใหม่เนี่ย มีจุดขายในแต่ละเดือน
อืม
ทั้ง12เดือน52สัปดาห์เนี่ย
อ่า
ทั้งปี ทำให้คำว่า low season มันหายไป
อืม
ไอ high season เนี่ยมันต้องมีอย่างเช่นฤดูหนาวแต่ฤดูอื่นอย่างเช่นฤดูร้อน
อ่า ครับ อ่าใช่
หรือฤดูฝน
อืม
เมื่อก่อนมันเคย low เราเข้าใจว่าไม่มีอะไรไม่หนาวแล้วไม่น่าจะมาเที่ยว
อืม
เราก็เสนอจุดขายที่ทำให้เขา มาเที่ยวซึ่งถามว่าเราขายอะไรหน้าร้อน เราไม่ได้ขายอากาศหนาวจริงแต่เชียงใหม่เนี่ยขายวัฒนธรรม
อ่า
อ่า
ขาย ศิลปกรรมต่างๆขายธรรมชาติ
อืม อืม
ครับผม
ความน่ารักของผู้คนเชียงใหม่นะครับแล้วก็ความสะดวกสบายซึ่งมีไม่ได้ต่างจากกรุงเทพ
เออ
ใช่ฮะสำหรับคนกรุงเทพนะครับท่าน
อันนี้คือจุดขายนะครับ
อืม
อาหารเนี่ยครับท่าน
เออ
อาหารนานาชาติเลยเชียงใหม่เนี่ยมีอาหารกินไม่ได้ต่างจากเมืองหลวงกรุงเทพเลยนะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆราคาถูกด้วย
อืม
ครับ
ถูกด้วยนะครับ
มีทุกชาติไม่ใช่เฉพาะอาหารเมืองนะครับ
โอ้โหแล้วคุณภาพเยี่ยม
คุณภาพดีแล้วเชียงใหม่เป็นเมืองที่ค่าครองชีพไม่ได้สูง
อืม
ครับ
ไม่ได้บอกว่าถูกที่สุดนะครับแต่ว่าไม่ได้สูงสมเหตุสมผลแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เขาสามารถพักค้างคืนที่เชียงใหม่เนี่ยได้มากมากมากวันขึ้นจาก2 คืน 3 คืนก็เป็น3 คืน 4 คืนประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับ
นอกจากนี้เรายังไม่ได้ขายแค่หน้าร้อนเราขายหน้าฝน
อืม
อีกด้วยนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาหน้าฝนของ
อ๋อ
อ่า
เชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าฝนก่อน
เออ
เออ
ในอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ถามว่าเราขายอะไร เชียงใหม่เนี่ย เป็นต้นน้ำเป็นป่าต้นน้ำที่มีสภาพป่า
อ๋อ สมบูรณ์
ถือว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับ
บางสื่ออาจจะบอกว่ามีการตัดไม้ทำลายป่ามันมีครับแต่เราก็มีการปลูกเพิ่ม
อืม
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เนี่ยพระองค์ทรงเมตตาทรงเห็นถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำเนี่ยวันนี้เชียงใหม่หลายๆที่ที่ไปเนี่ย มันเคยเป็นเมื่อก่อนมันเคยเป็นป่าเตียนเลยนะครับ
อืม
ป่าถูกตัดไปหมดแล้ววันนี้แม้กระทั่งท่านรู้จักห้วยน้ำดังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแตงแม่น้ำปิงเนี่ย
อ่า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  ครับ
เป็นป่าปลูกสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับก็
เออ
อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับแล้วเชียงใหม่เนี่ย มันจะชุ่มชื้นก็เราขายความเป็นป่าฝน
อืม
อากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับเมื่อฝนตกเนี่ย ที่ไม่มีแน่ๆคือฝุ่นครับ
ครับ
ครับอ๋อ
เพราะการเผามันไม่ติด เมื่อไม่มีฝุ่นเนี่ยโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยอากาศที่เปิดคืออากาศที่บริสุทธิ์ที่สุด
อืมอืม
และยาวนาน 4-5 เดือน 6 เดือน
ครับ
ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่เราไม่ได้ขายเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเรานักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยมาเล่นน้ำเล่นน้ำตก อะไรต่างๆปีที่ผ่านมาเราขยายถึงประเทศที่เขาไม่คุ้นเคยกับ ป่าฝนของประเทศไทย ก็ทำความเข้าใจเขาว่าไม่ได้ตกแบบออกไปไหนไม่ได้เลยนะ
อืมอืม
ครับ
เชียงใหม่เนี่ยฝนตก2 ชั่วโมงหยุดไปใช้ชีวิตได้
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตกแบบน้ำท่วมถล่มทลายนานๆครั้งซึ่งจะมีก็มีนักท่องเที่ยวทั้งจากยุโรป และจากจีนเอเชียตะวันออกแล้วก็ที่เข้ามาสูงขึ้นก็คือตะวันออกกลาง
ครับ
ซึ่งเป็น
เออ
ตลาดใหม่ที่เราตั้งใจไปบุกเบิกแล้วก็ได้ผลตอบรับดีขึ้นครับก็ทำให้ช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่กลายเป็นหน้าโลเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับ
ครับท่านผู้ว่าถามนิดหนึ่งว่า
อืม
พอมีข้อมูลไหมครับว่านักท่องเที่ยวที่ เคยมาเที่ยวเชียงใหม่และกลับเข้ามาอีกรวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างตะวันออกกลางที่เข้ามาเที่ยวเชียงใหม่ อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจมาเที่ยวเชียงใหม่มีสาเหตุยังไงไหมฮะ
ผมพบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ผู้แทนของ กลุ่มท่องเที่ยวกงสุลต่างชาติสถานทูตต่างชาติเนี่ยมาหาผมบ่อยๆมาพบกัน
อืม
หลายท่านบอกมาเป็น10 ครั้ง20 ครั้ง30 ครั้งคือมาทุกปี
อืม
อันนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งที่ผมได้พบเจอนะครับ สาเหตุหนึ่งที่เขาเข้ามาคือเขาชอบบรรยากาศที่สงบ slow life ของเชียงใหม่
อื ม อืม
นะครับโดยที่เขาไม่ได้ลำบากไปอยู่ในป่าแบบ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีเนี่ย
เออ
เชียงใหม่มันตอบโจทย์ตรงนี้ป่าเขาลำเนาไพรดอยต่างๆเราเขียวขจีตลอดทั้งปีเรามีแต่ในขณะเดียวกันที่มีควบคู่ไปคือ
อืม
facility ต่างๆอาหารนานาชาติที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับ
อืม
ที่เชียงใหม่มีทั่วทุกอำเภอนะ
เออ
อันนี้ทั่วถึงและอีกประการก็คืออัธยาศัยไมตรีของคนเชียงใหม่ล้านนาเนี่ย เขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ ไม่ทำร้ายกันและกันแล้วก็ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน
อืม
ก็ทำให้เราเนี่ย ได้รับการสำรวจจากนิตยสารต่างประเทศเนี่ย ให้เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในอาเซียนนะครับ2 ปีซ้อนแล้วนะครับ
ครับ
เป็นอันดับที่31ของโลกอันนี้เป็นข้อมูลที่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขากระจายกันเขาก็มั่นใจในการเดินทางมาเชียงใหม่นอกจากก็จะปากต่อปากบอกต่อกันแล้วเนี่ยการสำรวจต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบนี้แล้วก็เป็นเมืองที่ค่าครองชีพไม่ได้สูงเขาสามารถมาใช้ชีวิตได้ในระยะยาวครับผม
อืม ครับ ครับผู้ว่าขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงฮะตอนนี้
ครับ
นโยบายรัฐบาลดูเหมือนให้ความสำคัญกับจังหวัดที่อยู่แนวชายแดนแล้วล่าสุดคุณภูมิธรรมก็บอกมาแล้วเดี๋ยวจะเชิญผู้ว่ากับผู้การที่อยู่แนวชายแดนมาคุยเพื่อดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลถ้าพื้นที่ไหนทำไม่ได้เดี๋ยวว่ากันเป็นรายจังหวัดอันนี้ในส่วนของเชียงใหม่เนี่ย ยาเสพติดก็ดีเรื่องของกลุ่มทุนต่างๆก็ดีอันนี้ดำเนินการยังไงบ้างไหมฮะ
ต้องเรียนว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ยเป็นปัญหาที่เป็น priority แรกๆของเชียงใหม่เช่นกันครับเพราะว่า
อ๋อ
เรามีพื้นที่ติด
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย5 อำเภอ200 กว่ากิโลเมตร
อืม
เชียงใหม่เนี่ยจะต้องรับภาระก่อนเพื่อน
อืม
พร้อมๆกับเชียงราย
อืม
ในเรื่องของความพยายามที่ จะนำเข้า
อืม
จะส่งยาเสพติดเข้าประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สกัดกั้นทุกรูปแบบเรามีการผนึกกำลังกันครับทีมเชียงใหม่ฝ่ายความมั่นคงด่านแรกคือทหารเข้ามาคือฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับข้อมูลโดยปปส.ถ้าทะลุถึงชุมชนก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลโรงงานอะไรผู้บริหารโรงเรียนต่างๆเราทำงานช่วยกันเราจับยาเสพติดเนี่ยสกัดนะครับได้เฉลี่ยเดือนละ10 กว่าล้านเม็ด
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจับได้137 ล้านเม็ด
อืม
ซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยจับยาเสพติดยาบ้าเนี่ยได้ประมาณ1,000 ล้านเม็ด จากที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เดียวได้137 ล้านก็คือประมาณ 13% ตรงนี้นี่ก็เป็นผลที่ชี้เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราเนี่ยตั้งใจที่จะสกัดกั้นไม่ใช่สกัดกั้นให้เฉพาะคนเชียงใหม่นะ
ครับ
เราจะสกัดกั้นให้คนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเราคือประตูอันนี้คือภาระหนักที่เราทำร่วมทั้งเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเราทำพร้อมกันนะครับอันนี้ไม่กังวลเพราะเรายัง คงระดับความตั้งใจที่ในระดับสูงอยู่นะครับสำหรับปัญหาผู้มีอิทธิพลเนี่ย เราใช้วิธีไม่ให้เกิด
อืม ครับ
นะครับโดยธรรมชาติเนี่ยผู้มีอิทธิพลถ้าบอกว่าเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีชื่อเสียงเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
มาในเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยผมบอกคนเชียงใหม่เขาเป็นคนที่น่ารัก
ครับ
ไม่ทำร้ายกันเพราะฉะนั้นการทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลของคนเชียงใหม่เองเนี่ยไม่ได้มีในระดับที่น่ากังวลแต่ถ้ากังวลว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม อืม
แล้วจะมีแบบอะไรเทาๆคนกลุ่มต่างชาติเข้ามาเนี่ย
อืม
ผมยืนยันเสียงแข็งเลยนะครับเสียงดังฟังชัด
อืม
กันทุกหน่วยเลย ฝ่ายปกครองตำรวจทหารเนี่ย และก็หน่วยปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเรา ยืนยันว่าไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอน นะครับกลุ่มไหนทำตัวเป็น กลุ่มเทาเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยเราจะตัดไฟตั้งแต่ยังไม่ได้จุดเลย
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่ได้เกิดแน่นอนนะครับ
ได้อ่ะโอ้โห
ครับ
โอ้โหขอบคุณท่านผู้ว่ามาก
เรื่อง ขอบคุณนะฮะ
ที่กรุณาสละเวลาแต่ก็ได้ความรู้เยอะ
อ่า
และตอนนี้อย่างน้อยสำหรับผมเนี่ยเชียงใหม่ไปได้ตลอดปี
อ่าอ่า
แน่
<laughs> ใช่ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ
เชียงใหม่มาได้ทุกวันเที่ยวได้เชียงใหม่เที่ยวได้ตลอดปีครับ
ๆขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าครับ
ครับผม
ครับผมครับด้วยความยินดีครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
อ๋อ
ท่านกรุณามากเลยนะฮะแต่ก็ โอ้โหอันนี้ทำให้เรามี
อืม
เห็นว่านโยบายแบบนี้พิเศษ
เออ
ถ้าเราทำได้ในแต่ละจังหวัดนี้มันรายได้มหาศาลจริงนะ
ใช่
แล้วมันไปช่วยพัฒนา
ครับ
ท้องถิ่น
อืม
นะครับอย่างเชียงใหม่เนี่ยผมว่ากลายเป็นหับของอาหาร
อืม
ชั้นเลิศอะ
ใครเขาอยากไปอาจารย์
นะฮะใครๆก็อยากไปใช่ไหมฮะช่วงหน้าฝนผมเคยไปนะเชียงใหม่โรแมนติก
เออ อาหารเหนือเนี่ย สดชื่นสดชื่น
สดชื่นมาก
ผมเคยไปเชียงดาวโอ้โหหน้าฝนนี่
นะฮะ
คือแบบ เรา ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ย มันร้อน
ครับ
แต่พอเข้าเขตเชียงใหม่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยเปิดโอ้โหมันสดชื่นมากอาจารย์
อากาศดีเลย นะเมื่อก่อนไปสอนลำปางก็ต้องแวะเชียงใหม่อะต้องนอนสักคืนนะเดี๋ยวรอบนี้หาโอกาสไปอีกครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะฮะ
<laughs> ครับอ่ะดูเรื่องเศรษฐกิจสักนิดหนึ่ง
นิดเดียวนะฮะ
อ่า ดูเรื่องของการลงทุนอย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้แล้ว
อันนี้น่ากังวล อันนี้น่ากังวล ใช่นะฮะก็คือกรณีของ
ญี่ปุ่น
มีการเปิดตัวนะครับเขาเรียกว่างานวิจัยของเจโทร
เออน่าสนใจ
พี่เสกรู้ไหมสมัยผมสัก10 ปีที่แล้วผมมาไล่ดูเนี่ย ไทยขึ้นอันดับต้นๆแล้วเขาจะมียุทธศาสตร์เลยเขาเรียกว่า J บวก T
J ก็คือ Japan
Japan บวกประเทศไทย บวกอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นไทยเสมอ
เออ เออ อืม
ตอนหลังมีเวียดนามแถมมา
เออ
ตอนหลังมีอินโดแถมมา แล้วเราก็หายไป
ครับ
นะฮะ ตอนนี้ จากตัวเลขตัวนี้เห็นแล้วตกใจเลย เราไม่ติดอันดับ1ใน10ของประเทศที่ญี่ปุ่นอยากลงทุนแล้วนะครับ
โอ้โห เออ
แม้ญี่ปุ่นยังเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งในบ้านเราแต่เราจะเห็นภาพรวมของ industry ของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ให้ความสนใจที่อื่นมากกว่า แล้วก็งานชิ้นนี้มองว่าอันดับหนึ่งของบริษัทญี่ปุ่นที่อยากจะไปลงทุนนะฮะใน
อืม ครับ
1-2 ปีข้างหน้าสัดส่วนสูงถึง 80.3%
อืม
คือไปอินเดียครับ
โอ้โห นี่
โอ้โห
นัยยะสำคัญเลย
นัยยะสำคัญพิเศษ
ต้องปรับตัวแล้วอาจารย์
นะฮะต้องปรับตัว
เราไม่ได้กลัวเลยนะไอ้ลงทุนใหม่ไม่เท่าไหร่เรากลัวที่ลงทุนเดิมนี่แหละเขาจะหนีไปเนี่ยแหละ
มันจะหนีไง ประเด็นคืออย่างนี้พี่เสกเมื่อก่อนเนี่ยอินเดียมันไม่ค่อยโตด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือว่ามันไม่มีข้อตกลงโดยตรงระหว่างอินเดียกับญี่ปุ่น
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปประกอบสินค้าเพื่อขายในญี่ปุ่นเนี่ยในอินเดียเนี่ยญี่ปุ่นต้องเข้า
อืม
Southeast Asia แล้วเรามีบิมสเต็กและใช้บิมสเต็กเนี่ยข้ามไป
อืม
แต่อินเดียเนี่ยในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาภายใต้นโยบายโมดีเนี่ยพยายามที่จะทำ reform หรือว่าปฏิรูปในมิติต่างๆ จนเปิดรับการลงทุนได้ง่ายขึ้น
อืม
ญี่ปุ่นมองเลยฮะ และมองด้วยเหตุผลไม่ใช่เพราะอินเดียมีค่าแรงถูกนะพี่เสก
อืม ครับ
อินเดียคือกำลังบริโภคมหาศาล เพราะ
อ่า
จำนวนประชากรและคนชั้นกลางที่ เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืม
อันนี้เราต้องดู consumption based economy และการ reform เนี่ย ผมว่าดูโมดีได้
อืม
ว่าเขาทำอะไรบ้างอะทำไมดึงดูดการลงทุนได้ เร็ว ๆ เลยนะครับ อันดับ 2 บราซิลอะพี่เสก
อ่ะ ครับอืม
65% UAE ครับ
อืม
ทะเลทรายนะฮะ
อ่า
60%เวียดนาม 58%ตกไปอยู่อันดับ
อืม
4 เกาหลีใต้อันดับ 5 57% แอฟริกาใต้
ครับ
56%
อืม
เนเธอร์แลนด์ อันนี้เป็นสวรรค์ภาษีและเป็นประตูสู่ยุโรปอีก
อ่า
55%เม็กซิโก 53 ออสเตรเลีย 50 เยอรมนี
อืม
48 และสหรัฐ
อ่ะ
46 ของเราหายไปเลยครับ
งั้นเดี๋ยวรอดูนะครับมาตรการ
เป็นกังวล เป็นกังวล
เป็นกังวล เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีเวลาเรามาขยายเรื่องนี้กันต่อและก็รอดูมาตรการว่าเราจะทำยังไงกับนักลงทุนญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย
ครับผม ครับผม
นะครับเพื่อไม่ให้ย้ายฐานการผลิตออกไปหรือไม่
นะ นั่นสิฮะ
นะครับอ่ะ
สำคัญมาก
ก็หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์วิโรจน์ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ